สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny อิงแลนด์ทาโร่นะคะ วันนี้มาทักทายทุกคนเช่นเดิมค่ะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องราวความรักของชาวราศีเมษนะคะอ่าเรื่องความรักนะคะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเช่นกันนะคะ นอกเหนือจากเรื่องราวการงานการเงินนะคะ ความรักก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตนะคะ สามารถจะเปลี่ยนแปลงบุคคลชีวิตคนได้เลยนะคะ ถ้าเราเจอคู่แท้คู่ใช่นะคะ เพราะการใช้ชีวิตคู่นะคะ ถ้าเจอผิดคนผิดฟ้าผิดตัวนะคะ อืม คุณก็มีความทุกข์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ Kru Sunny ก็แบ่งราศีเกิดนะคะ ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คือผู้ใดนะคะที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ก็คือผู้ที่อยู่ราศีเมษนะคะ อืม Kru Sunny นะคะจะอธิษฐานจิตนะคะ สองครั้งนะคะ ครั้งแรกก็คือของคนที่มีคู่แล้วนะคะ ว่าความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ มีอุปสรรคใดนะคะ หรือไม่นะคะ อธิษฐานจิตวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ แล้วก็อธิษฐานครั้งที่สองสำหรับคนที่มีคู่ คนที่โสดสนิทค่ะ ขอไป คนที่โสดสนิทนะคะ คนที่ยังไม่มีคู่ ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ จะเจอคู่แท้คู่ใช่ คู่สร้างคู่สม มิตรแท้หรือไม่นะคะ อืม ก่อนอื่นก็ขอบอกก่อนนะคะว่าการอธิษฐานจิตเป็นการพลังงานรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ อาจจะตรงกับบางท่านบางคนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับบางท่านบางคนเช่นกันนะคะ อืม ก็ถือว่าเป็นพลังงานรวมนะคะ ถ้าพลังงานของคุณมาจูนกับไพ่ชุดนี้นะคะ พลังงานของคุณมาจูนกับ Kru Sunny ก็มีความตรงนะคะ อืม ดูเป็นเรื่องราวความรักไปนะคะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ ที่จะไปพูดถึงเรื่องราวความรักนะคะ เราเดินทางมาถึงครึ่งเดือนมกราแล้วนะคะ ครูขอกราบขอบพระคุณนะคะ สมาชิกในช่องนี้นะคะ ที่ติดตามนะคะ ครูซันนี่อิงแลนด์นะคะ ส่วนใครนะคะที่เป็นสมาชิกใหม่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ อ่า เมื่อคุณเป็นสมาชิกใหม่นะคะ คุณเป็นสมาชิกในช่องนี้แล้วนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆอัปโหลดคุณจะได้รับข้อมูลก่อนใครค่ะ Kru Sunny นะคะจะทยอยทำคลิปวิดีโอนะคะ ปีนี้นะคะจะมีมากกว่าปีที่แล้วแน่นอนค่ะ แล้วก็จะมีคลิปสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลการรีวิวไพ่นะคะ แล้วก็มีการแนะนำนะคะ ความหมายหน้าไพ่ด้วยนะคะ ติดตามกันนะคะ อืม จะทยอยทำค่ะนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ มาอธิษฐานพร้อมๆกันเลยนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ทิศทางของคุณความรักจะเป็นในทิศทางใดนะคะ ขอทูตนางฟ้านางสวรรค์เหล่าเทวดาจักรวาลบอกผ่านไพ่ชุดนี้ด้วยนะคะว่าคนที่มีคู่แล้วชาวราศีเมษนะคะ ความรักจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ เดือนมกราสิบหก มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีนี้นะคะ สองห้าหกห้า ขอจักรวาลบอกผ่านไพ่ชุดนี้ด้วยค่ะ Kru Sunny นะคะ จะเป็นสื่อกลางหยิบมาสี่ใบค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ก็อธิษฐานดังๆนะคะ เป็นพลังงานคำพูดนะคะ ให้ส่งเป็นไวเบรตนะคะ เป็นแรงสั่นสะเทือนไปถึงจักรวาลนะคะ อืม แล้วเราก็มานะคะ หยิบพร้อมๆกันนะคะ อืม นะคะ ใบแรกเลยนะ เป็นอย่างไรนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะ อืม Getting to know each other as you your intimate self to each other นะคะ อืม คนที่เป็นคู่กันแล้วนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ยังต้องศึกษาซึ่งกันและกันอยู่นะคะ อืม ว่าคู่ของคุณต้องการอะไร คู่ของคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ อ่า ยังต้องศึกษา ยังต้องเข้าใจในความเป็นตัวของบุคคลคนนั้นอยู่นะคะ อืม ซึ่ง การแต่งงานนะคะ เป็นการเริ่มต้นค่ะ นะคะ การแต่งงานไม่ใช่เป็น เรียกว่าเป็น การจบชีวิตรักนะคะ หรือเป็นหนังที่ฉายแล้ว แล้วมีมีตอนจบนะคะ เออ การแต่งงานคือการเริ่มต้นค่ะ การใช้ชีวิตคู่คือการเริ่มต้น ใบแรกที่ขึ้นมาก็คือศึกษาซึ่งกันและกันนะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ยอมรับของการเป็นกันและกันนะคะ คือยอมรับการเป็นตัวของบุคคลคนนั้นนะคะ ยอมรับการเป็นของคนคนนั้นนะคะ นี่คือความหมายของใบแรกนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าอีกสามใบนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ทิศทางความรักของคนที่มีชาวราศีเมษนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ จะต้องมีอุปสรรคมีอะไรไหมที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไข อืม playfulness <coughs> Recapture romance around your inner youthful spirit of fun and shine นะคะ ว้าว คือชัดเจนค่ะนะคะ ใครที่มีชีวิตคู่อยู่แล้วนะคะ เออ บางครั้งก็เอาความเป็นเด็กนะมาใช้กับคู่ของเราบ้างนะคะ เด็กนะคะก็คือความไร้เดียงสา คิดอย่างไรพูดอย่างนั้นนะคะ คิดอย่างไรพูดอย่างนั้นนะคะ ความเป็นเด็กออกมาความจากจริงใจนะคะ ไม่มีความเสแสร้งนะคะ ความเป็นเด็กนะ นึกถึงความเป็นเด็กนะคะ เด็กเขาจะพูดอะไรเขาก็พูดจากใจนะคะ เออ อยากได้อะไรเขาก็พูดเลย เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยนะคะ มันเอามายังไง อยากได้อะไรเขาก็บอกพ่อแม่เลยนะคะ ฉะนั้นความรักของคุณก็เช่นกันนะคะ อืม แสดงออก คิดอย่างไรพูดอย่างนั้นแสดงออกทำเหมือนเด็กนะคะบางครั้งความรักเราต้องมีความเป็นเด็กเข้ามาผสมผสานกันบ้างนะคะจะทำให้ความรักมีสีสันนะคะนี่คือความหมายของใบที่สองนะคะอืมเดี๋ยวจะมาดูอีกสองใบนะคะว่าเป็นอย่างไรนะอืม มาหยิบพร้อมๆกันเลยนะคะชาวราศีเมษนะคะคนที่มีคู่แล้วนะมาหยิบใบพร้อมๆกันนะอืมเดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะอ่ะให้ใบนี้นะ You deserve love and you are lovable นะคะคุณชาวราศีเมษนะคะ มีคนมีเสน่ห์นะคะเป็นคนมีเสน่ห์แม้แต่คุณที่มีคู่แล้วนะคะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วนะคะคุณเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปแม้แต่คู่ของคุณนะคะเป็นคนมีเสน่ห์ใช้ความมีเสน่ห์นี่นะคะ <coughs> ทำให้ความรักของคุณราบรื่นนะคะ อ่อนหวานอ่อนโยนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงจะทำให้ความรักของคุณราบรื่นนะคะและยั่งยืนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าอีกใบสุดท้ายนะคะ บทสรุปความรักนะคะ จะเป็นไปในทิศทางใดนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยิบพร้อมๆกันนะ Chemistry นะคะ strong magnetic attraction love นะคะ อ่าคุณคือคู่ที่เหมาะสมกันแล้วนะคะชาวราศีเมษที่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะเหมาะสมทางกายภาพแล้วก็ทาง spiritual จิตใจข้างในค่ะมีความเหมาะสมทั้งภายนอกและภายในภายในก็คือจิตวิญญาณของคุณทั้งสองนั่นแหละค่ะนะคะฉะนั้นเนี่ยคู่ของคุณกับตัวคุณเนี่ยมีความเหมาะสมกันแล้วนะคะที่เหลือประคับประคองค่ะประคับประคองความรักนะคะรักในสิ่งที่ ความเป็นตัวของเขานะคะอย่างที่ครูเกริ่นมาสี่ใบแล้วนะคะเรามาดูหน้าไพ่กันนะอืมมีความสวยงามนะคะศึกษาซึ่งกันและกันค่ะนะคะ ยอมรับของการเป็นของเป็นตัวของเขานะคะของคู่ของคุณนะคะ อืม นะคะมีความสวยงามค่ะนะคะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะอืมแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะใช้ความเป็นเด็ก นะคะออกมาบ้างนะคะในการชีวิตคู่ นะรักสิ่งใดชอบสิ่งใดนะคะเอาสิ่งนั้นมา ใช้ในชีวิตคู่นะคะคือพูดอย่างคิดอย่างไรพูดอย่างนั้นนะคะอืม นะคะนี่เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็มีความอ่อนโยนนะคะเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปนะคะ อืม นะคะ มีความเหมาะสมซึ่งกันและกันนะคะอ่าเราเห็นหน้าไพ่นะคะมีความสวยงามค่ะก็เอามาให้ทุกๆคนดูนะคะของความสวยงามหน้าไพ่นะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะ chemistry ตรงกันคือเคมีตรงกันค่ะคู่ของชาวราศีเมษนะคะคือคู่ที่ใช่ นะคะและคุณก็ความรักของคุณก็สดชื่นสดใสค่ะเดี๋ยวนะครูจะ ไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะแค่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าบทแนะนำนะคะ ไพ่ Oracle นะคะในเรื่องความรักนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะของชาวราศีเมษนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะความรักของคุณนะคะอืมจะมีการเปลี่ยนแปลงจะต้องปรับปรุงสิ่งใดบ้างให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะให้ความรักสดชื่นยิ่งยิ่งขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวเรามาหยิบพร้อมกันนะอขอใบเดียวเนาะจะเป็นตัวแทนหยิบมานะ ใบไหนดีเดี๋ยวนะที่แค่อยากให้ทุกคนเห็นนะนะคะอ่า หยิบมาใบหนึ่งเนาะเออ เดี๋ยวนะ ไพ่มีความหนาเนาะเดี๋ยวนะ ไพ่มีความหนา ได้ใบไหนเอ่ย เออ อ่านะคะ คือคนชาวราศีเมษนะคะอ่าเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่ร่าเริงนะมีความ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวแล้วนะคะใช้ความ เรียกว่าเป็นเด็กนะคะคนราศีเมษเนี่ยจะหน้าเด็กกว่าอายุนะ นะแล้วซึ่งเขาบอกเลยว่ามีความ joyful มีความ ร่าเริงอยู่ในตัวนะคะใช้สิ่งนี้แหละค่ะมาทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีความสดชื่นมีความสดใสนะคะอยู่ที่ไหนนะคะคู่ของคุณก็เป็นห่วงนะคะมีความรักอยากเจอกันทุกวันนะคะซึ่งความรักของคุณนะคะสดชื่นเบิกบานอยู่แล้วนะคะอ่าฉะนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะคะอ่าไม่ต้องปรับปรุงอะไรมากนะคะก็แค่เรียนรู้รับความ เป็นตัวของตัวตนของคู่นะคะแล้วก็ความเป็นเด็กนะคะความหน้าเด็กนะคะความสดใสความร่าเริงความอ่อนโยนของคุณเนี่ยแหละค่ะจะทำให้ความรักของคุณสดชื่นแล้วฉายแสงนะคะเป็นออร่านะคะส่งความรักไปแก่บุคคลทั่วไปได้ค่ะอืมก็เป็นบทสรุปที่ดีนะคะของชาวราศีเมษค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าคนที่มีคู่นะคะอย่าเพิ่งไปนะคะชาวราศีเมษนะคะก็ครูก็ขอฝากติดตามกันคลิปหน้านะคะแล้วก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษที่มีคู่แล้วนะคะมีความรักที่หวานชื่นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะเรามาลุ้นนะคะมาฟังเรื่องราวความรักของชาวราศีเมษนะคะของคนที่ยังไม่มีคู่กันนะคะอืมว่าเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะอืมเดี๋ยวเราจะมาอธิษฐานพร้อมกันนะคะคนที่ยังไม่มีคู่นะคะว่าความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะอธิษฐานพร้อมกันเลยค่ะ นะคะชาวราศีเมษนะคะขออธิษฐานถามนะคะ นางฟ้าทูตสวรรค์เหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจักรวาลนะคะบอกผ่านไพ่ชุดนี้ด้วยนะคะว่า ความรักของชาวราศีเมษของคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางใดจะเจอคู่แท้คู่ใช่ไหมนะคะในเดือนมกราคมนี้นะคะสิบหกมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนะคะคู่แท้คู่ใช่นะคะจะมาปรากฏในเดือนนี้นะหรือว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะอืม จะ Kru Sunny จะหยิบเสี่ยงทายมาสี่ใบค่ะสาธุสาธุนะคะก็อธิษฐานแล้วนะอธิษฐานเสียงดัง นะคะอืมเดี๋ยวเราจะมาหยิบพร้อมๆกันนะคะชาวราศีเมษนะคะอืม ได้หนึ่งใบเนาะหนึ่งใบใบแรกเป็นอย่างไรเอ่ยนะคะ unrequited love อืม นะคะใครนะคะที่คบหากับใครอยู่ตอนนี้นะคะให้ลองศึกษานะคะและถามความรู้สึกของคุณดูนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคนที่คุณคบอยู่ในปัจจุบันนะคะคุณรู้สึกว่าไม่ใช่ก็อย่าฝืนความรู้สึกนะคะอืมใบแรกนะคะจะพูดถึงกับความรักของคนที่ คบอยู่หรือว่ากำลังเจอใครอยู่แต่ยังไม่แน่ใจนะคะคุณกลับมาถามใจตัวเองค่ะถ้าคุณคิดว่าคนนี้ไม่ใช่เราก็เปลี่ยนความรู้สึกความสัมพันธ์ กันเป็นแบบเพื่อนไปนะคะหรือว่าเป็นคนรู้จักไปนะคะเพราะความรักเนี่ยถ้าเรารักแบบฝืนนะมันก็ไม่ใช่รักจริงค่ะมันจะไม่ใช่รักแท้นะคะความรักจะมาจากความรู้สึก จริงๆไม่ได้จากการแกล้งทำหรือแสร้งทำนะคะ ใบแรกนี่เขาบอกว่าให้เรากลับมาสำรวจตัวเองนะคะว่าเราคิดอย่างไรเรารู้สึกอย่างไร เมื่อเจอคนที่เราคิดว่าใช่ นะคะหรือเราคบกับใครอยู่ตอนเนี้ยเรารู้สึกอย่างไรให้กลับมาดูใจของเราเองก่อนนะคะถ้ารู้สึกว่ามันเรารู้สึกว่าไม่ใช่เรารู้สึกว่าฝืนเรารู้สึกว่าจะรักแบบฝืนๆรักแบบเหมือนเราถูกบังคับอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ความรัก ที่ถูกต้อง ไม่ใช่ความรักที่แท้จริงค่ะความรักถูกต้องหมดนะคะแต่ถ้าเรารู้สึกว่า รักแบบ ถูกบังคับรักแบบว่าสถานภาพทางสังคมหรือรักแบบว่า อย่างที่บอกนะคะถูกบังคับมันก็จะไม่มีความสุขค่ะกลับมาดูใจตัวเองค่ะนี่คือความหมายของไพ่ใบแรกนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกนะคะว่า อีกสามใบนะคะมีทิศทางอย่างไรนะคะความรักของคนโสดคนยังไม่มีคู่หรือยังคบกันอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางใดนะอืม Retreat it's time to disconnect from the world นะคะ ใครใครที่ยังโสดอยู่นะคะชาวราศีเมษปลีกตัวนะคะปลีกตัวไปนั่งสมาธิหรือปลีกตัวใน เวลาว่างในแต่ละวันนะคะกลับมานั่งสมาธิกลับมาดูตัวเองค่ะ แล้วคุณจะเห็นว่าเราต้องการอะไรในชีวิตเราต้องการคนแบบไหนเราจะต้องการคู่ชีวิตหรือไม่นะคะอืมหรือเรา คนแบบไหนที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตนะคะ บางคนปลีกตัวปฏิบัติธรรมไม่ได้ทำที่บ้านนี่แหละค่ะนะคะก่อนนอนสัก ยี่สิบนาทีหรือสิบนาทีนั่งสมาธิหรือไม่มีเวลาจริงๆห้านาทีค่ะ หรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็นอนสมาธิก่อนนอนเลยนะคะ คุณจะได้รับคำตอบค่ะ ความเงียบนะคะ ความเงียบ ในจิตใจเนี่ยนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยหาคำตอบได้นะคะ ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต หรือคุณต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตนะคะ อืม นี่คือ คำแนะนำนะคะ จากจักรวาลและเหล่านางฟ้านะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าอีกสองใบเนี่ยนะคะ อ่า เป็นอย่างไรนะคะ ว่านางฟ้าทูตสวรรค์จักรวาลมาคุยกับคุณอย่างไรบ้าง โดยบอกผ่านไพ่นะคะ Wedding the situation involve marriage นะคะ ว้าว นะคะ เมื่อคุณนั่งสมาธิ เมื่อคุณกลับมาดูตัวเองแล้วนะ คุณจะเจอคนที่ใช่ค่ะ คนที่ใช่และคุณจะได้แต่งงานกัน คุณจะเหมือนกับว่าผูกพันกัน ทำสัญญากันไว้ว่าจะต้องแต่งงานกันว่างั้นเถอะนะคะ ส่วนใครที่คบกันมาแล้วนะคะ อืม ก็เรียกว่า ถามความรู้สึกของคุณเองค่ะ มันจะมีความรู้สึกในใจว่าคนนี้ใช่ไหม แล้วคุณจะรู้สึกดีค่ะ ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่นะ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ เพราะไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีค่ะ เกี่ยวกับการแต่งงาน เกี่ยวกับการตกลงกันนะคะ จะมีการมั่นหมาย จะมีการแต่งงานกันนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะมาดูอีกใบหนึ่งนะ บทสรุปเป็นอย่างไรนะ อืม เดี๋ยวเรามาพร้อมๆกันนะ Trust the situation calling you to have faith นะคะ ค่ะ ความเชื่อใจนะคะ ความเชื่อใจกันนี่แหละค่ะ เป็นคีย์สำคัญเลยนะคะ เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ความรักของคุณประสบความสำเร็จ ประสบความสมหวังนะคะ ฉะนั้นชาวราศีเมษนะคะ มีข่าวดีค่ะ บางท่าน บางครั้ง บางท่าน บางคนนะ ขออภัย จะได้แต่งงานนะคะ จะมีข่าวดี มีการมั่นหมายนะคะ ครูก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะคะ พลังงานนะคะ ราศีเมษนะคะ มีหลายล้านล้านคนทั่วโลกนะคะ ฉะนั้นพลังบางท่านนะคะ ก็จะมีข่าวดีนะคะ ได้เจอคู่แท้คู่ใช่ ได้แต่งงานกันนะคะอืม เป็นคู่แท้ค่ะ เพราะว่า อ่า แล้วก็มีความเชื่อใจกันนะคะ มีความคีย์สำคัญในการที่ทำให้ความรักไปต่อได้อย่างมีความสุข ก็คือความเชื่อใจกันค่ะ ก็ขอดีใจด้วยนะคะ กับชาวราศีเมษนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักนะคะ บางท่านนะคะ อืม ทุกอย่างอยู่ที่ผลบุญผลกรรมนะคะ และการอธิษฐานที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ แต่ไพ่ออกมาดีมากค่ะครูว่าบางท่านจะมีข่าวดีนะคะ อืม ข่าวดีข่าวมั่นหมายข่าวแต่งงานค่ะ แล้วก็ขออวยพรล่วงหน้าเลยนะคะ กับคนที่จะได้แต่งงานมั่นหมายกันนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ นี่คือ ไพ่นะคะ มีความสวยงามนะคะ ก็มาชื่นชมหน้าไพ่พร้อมๆกันนะคะ อืม สวยงามจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ครูจะเปิด บทสรุปนะคะ ว่าเราควรจะทำอย่างไรนะคะ คนที่ชาวราศีเมษนะคะ อืม คนที่ยังไม่มีคู่นะคะ อ่า เราจะบทสรุปนะคะ เราจะทำอย่างไร เราจะปฏิบัติตัวอย่างไร หรือความรักของเราจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ เดือนมกราปักหลังนี้นะคะ สิบหก มกรานะคะ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ อ่า เดี๋ยว Kru Sunny จะหยิบมาหนึ่งใบนะคะ เออ ไพ่ มีความหนานะคะ เดี๋ยวก็ ครูจะหยิบมานะ อืม ไปไหนเอ่ย ไม่ได้ดูนะ อ่ะ นะคะ ไพ่มีความสวยงามนะคะ มีความชัดเจนค่ะ มีความชัดเจนมากนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ บอกเลยนะคะ ทิ้งอดีต ไว้เบื้องหลังค่ะนะคะ แล้วทุกอย่างนะคะ ในปัจจุบัน ความรักเนี่ยค่ะ จะนำความสุขมาให้คุณค่ะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็ take action นะคะ take action หมายถึงว่า คุณคิดอย่างไร คุณอยากให้ความรักของคุณเป็นแบบไหนนะคะ คุณวาด คุณสร้างมโนภาพค่ะ แล้วความรักของคุณจะเป็นในแบบที่คุณต้องการนะคะ นางฟ้าทูตสวรรค์เทวดาจะส่งคนที่คุณต้องการมาให้นะคะ เห็นปีกสีขาวไหมคะ คือนางฟ้าเทวดาทูตสวรรค์ค่ะ ทำงานอยู่เบื้องหลังคุณอยู่นะคะ ชาวราศีเมษ แค่คุณบอกว่าคุณต้องการคนแบบไหน ท่านจะส่งมาให้แน่นอนค่ะ แล้วความหมายนะคะ ของไพ่ใบนี้ก็คือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรกับขึ้นกับคุณก็ตามในอดีตนะคะ อืม ไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์ความรักที่คุณเคยผ่านมานะคะ รักร้าว รักสุข อะไรก็แล้วแต่เมื่อมันเป็นอดีตไปแล้วนะคะ ทิ้งไว้กับอดีตค่ะ แล้วอยู่กับปัจจุบัน แล้วเชื่อว่ารักมีจริง รักแท้มีจริง คู่แท้มีจริง คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิต คนที่คุณเจอก็จะเจอเป็นคนที่คุณน่ะเลือกเอง และเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณค่ะ นะคะ นี่คือบทสรุปความรักของชาวราศีเมษนะคะ รักแท้มีจริง แค่คุณเชื่อค่ะ และคุณก็จะสมหวังในสิ่งที่คุณเชื่อค่ะ นะคะ ก็ Kru Sunny นะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ชาวราศีเมษนะคะ ทั้งคนที่มีคู่และคนที่ยังโสดนะคะ สมหวัง ในความรัก แล้วก็ขอให้ความรักของคุณมั่งคงยั่งยืนนะคะ แล้วตัวคุณเองก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์ค่ะ นะคะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ Kru Sunny อิงแลนด์นะคะ จะพยายามทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะคะ ฝาก Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ อืม ตามนี้เลยนะคะ มีขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ขอบขอบพระคุณนะคะ ใครที่ Subscribe นะคะ จะมีความรู้ใหม่ๆนะคะ การรีวิวไพ่นะคะ จะทยอยทำคลิปติดตามกันมานะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ชาวราศีเมษ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ